อ้าวนิวเยีย เป็นไรอ่ะนั่งหน้าซึมเชียว
วันนี้แย่มากเลยอะลุงเอก หนูขายเสื้อผ้าไม่ได้สักตัวเลย
โห แย่ขนาดนั้นเลยเหรอ
ถ้าหนูขายแบบนี้ต่อไปอะหนูคงไม่เหลือเงินเก็บแน่เลยลุง หนูว่าจะหางานอย่างอื่นทำด้วย
งานดีๆไม่ได้หาง่ายๆนะนิวเยีย หลานลุง ก็ขายเสื้อผ้าเหมือนนิวเยียนี่แหละแต่มันไลฟ์สดขาย ขายดีเหมือนกันนะ นิวเยียลองขายดูสิ
หนูก็พอรู้นะว่าเดี๋ยวนี้เขาไลฟ์สดขายออนไลน์กันเยอะ แต่หนูทำไม่เป็นนะลุง
ก็ลองศึกษาดู อย่าคิดมากล่ะลุงไปทำงานก่อนนะ
โอ้ คนดูเยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้หนูจะมาขายเสื้อผ้านะคะ ก่อนอื่นเลย หนูขอแนะนำตัวหนูก่อนนะคะ หนูชื่อนิวเยียค่ะ ใครเข้ามาแล้วก็ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขายเสื้อเหรอคะพี่นิวเยียอ๋อใช่ค่ะน้องกาย เพิ่งขายครั้งแรกเลยค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดู สวัสดีครับน้องนิวเยีย สวัสดีครับพี่นาย อย่าเพิ่งไปไหนนะคะ ห้ามออกเลยนะคะ ดูหนูขายก่อนนะคะ หนูเพิ่งขายครั้งแรกค่ะ เดี๋ยวนิวเยียเริ่มขายเลยนะคะ ตัวแรกเลยนะคะ เป็นเสื้อสีเหลืองค่ะ เป็นคอกลมเสื้อยืดค่ะ สามารถใส่ได้ ML ก็ใส่ได้ค่ะ มีใครรับไหมคะ ถ้าไม่มี ขอผ่านไปที่ตัวอื่นเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ มาตัวต่อไปเลยนะคะ ตัวนี้เป็นเสื้อยืดเหมือนกันค่ะ เป็นสีฟ้าคอกลมนะคะ อันนี้จะเป็นมือสองค่ะ เป็นลายทางสภาพยังดีอยู่นะคะ อันนี้เสื้อผ้าดีนะคะ ไม่มีตำหนิด้วย สู้ๆนะคะพี่นิวยา ขอบคุณค่ะ มาตัวต่อไปเลยนะคะ ตัวนี้เป็นเสื้อของผู้หญิงค่ะ ข้างหน้าจะมี texture ด้วยนะคะ คือเป็นโบค่ะ งั้นวันนี้ นิวยขอลงไว้ก่อนนะคะ แล้ว วันหน้าค่อยเจอกันใหม่ค่ะ ค่ะ แป๊บนึงนะคะ คุณนกนะคะ นิวเยียจดชื่อไว้ให้แล้วนะคะ รบกวนคุณนกแคปหน่อยนะคะ ขอบคุณนะคะที่อุดหนุนนิวเยีย อันนี้เป็นไลฟ์สดนิวเยียครั้งแรกเลยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ตัวนี้นะคะ ใครใส่แล้วดูเกาหลีเกาใจมากๆเลยค่ะ ดูแล้วเป็นโอปป้าเลย รับใช่ไหมคะ โอเคค่ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะทุกคน มีกระดุมตรงปกเสื้อค่ะ ใส่แล้วจะดูพลิ้วดูน่ารักมากๆเลยค่ะ เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยเลยทีเดียว มีใครสนใจไหมคะ แม่ค้าน่ารักจัง อุ้ย เขินเลย ขอบคุณนะคะ นี่เลยค่ะ เสื้อยืด3สี อกได้ถึง40เลยค่ะ ใส่ได้สบายมากๆเลยนะคะ เหมาะกับการที่ใส่อยู่บ้านสุดๆไปเลยค่ะ CF ได้เลยนะคะ <laughs> ขอบคุณมากค่ะ เห็นไหมคะ ผู้หญิงใส่แล้วจะดูเซ็กซี่มากๆเลยนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม วันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะคะที่ไลฟ์ขายเสื้อผ้าแล้วเสื้อผ้าหมดราวเลยหนูขอบคุณทุกคนจริงๆนะคะขอบคุณมากๆค่ะแล้วเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าค่ะบ๊ายบาย
โห วันนี้ยอดแซงเมื่อวานอีกนะ ขายดีทุกวันเลยอะ
นี่ถ้าไม่ได้พี่บางนามาช่วยจดนะหนูคงทำไม่ทันแน่ๆเลยทั้งขายไปด้วยทั้งอ่านเม้นต์ไปด้วย
แต่ถ้าขายดีแบบนี้ทุกวันน่ะ ฉันต้องจดพลาดแน่เลย ลองหาโน้ตบุ๊กมาสักเครื่องหนึ่งไหม
แล้วพี่บางนาพิมพ์คล่องไหมล่ะถ้าพี่พิมพ์คล่องอ่ะเดี๋ยวฉันซื้อให้เลยเครื่องนึง
พี่เด็กพาณิชย์นะจ๊ะ คะแนนพิมพ์ดีดพี่เนี่ยได้เกรด4เลยนะ
แล้ววิชาอื่นล่ะ
ถามได้ก็ตกหมดนะสิ
แซวเล่นนะ
จ้าฉันรู้อยู่
ไหนวันนี้ยอดเป็นยังไงบ้าง
เยอะอยู่นะวันนี้ดูดิ
สวัสดีค่ะทุกคนเข้ากันมาเยอะแล้วใช่ไหมคะทุกคนคะวันนี้นิวเยียเตรียมผ้ามาหลายรูปแบบมากๆเลยค่ะทุกคนไม่ต้องกลัวเลยนะคะว่าใครจะไม่ได้วันนี้ได้ทุกคนค่ะ ใส่ทองด้วยเหรอจ๊ะ อ๋อจ้า วันนี้มีแจกทองหรือเปล่าจ๊ะ อ๋อ แหมถ้าขายดีแบบนี้สิ้นเดือนไม่แน่นะคะอาจจะมีเซอร์ไพรส์ แสบตาจังทองสวยมากเลย <laughs> ขอบคุณนะคะต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะที่ช่วยอุดหนุนหนูมาเดี๋ยวเรามาเริ่มขายตัวแรกกันเลย นี่เลยค่ะตัวนี้นะคะเป็นเดรสสีขาวแขนสั้นค่ะมี texture คือโบค่ะอยู่ตรงกลางสีดำตัดกับสีขาวคือโบเด่นมากๆเลยค่ะทุกคน ขายดีหรือว่ามีเสียเลี้ยง ขอโทษนะคะพอดีว่าทำมาหากินค่ะไม่ได้มีเสียเลี้ยงถ้าเข้ามาดูแล้วไม่ซื้อหนูไม่ว่านะคะแต่อย่ามาพ่นความคิดต่ำๆแถวนี้
เยียใจเย็นๆก่อน
พี่ๆทุกคนคะหนูต้องขอโทษด้วยนะคะพอดีว่าเมื่อกี้หนูไม่ได้ตั้งใจจริงๆค่ะ ค่ะ คนเขาตั้งใจทำมาหากินมาเจอพวกขยะสังคมแบบนี้มันก็ไม่ไหวหรอกเนาะลูกค้า จริงๆแล้วหนูก็ไม่ใช่เป็นคนที่ชอบด่าคนไปเรื่อยเปื่อยหรอกค่ะแต่พอมาเจอแบบนี้แล้วก็ต้องตอบกลับไอ้พวกปัญญาอ่อนซะบ้าง ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้าใจหนู ไหน ไอ้ที่คอมเมนต์เมื่อกี้อยู่ตรงไหน ด่านักด่าหนาไหนเม้นมาสิ ตามไปถล่มมันดีกว่าปากดีเกิน ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ไลฟ์มันมากเลยค่ะไว้เจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะบ๊ายบาย
เฮ้ย นิวเยียคนติดตามเพิ่มขึ้นเยอะมากเลยอะตั้งแต่เราด่าคนเมื่อกี้ไปในไลฟ์สดอะ
จริงเหรอพี่บางนา
จริงไม่เชื่อดูนี่ดิ
โหเป็นแบบนี้ไปได้ยังไงตอนแรกหนูก็หลุดปากพูดแต่ไม่คิดเลยว่าคนจะชอบแบบนี้
พี่ว่านะนิวเยียเราเปลี่ยนสไตล์ใหม่ดีกว่าเอาแบบแรงๆแบบวันนี้เลยพี่ว่าคนน่าจะติดตามเยอะขึ้นแล้วก็ขายดีกว่าเดิมด้วย
ถ้าขายดีแบบนี้ทุกวันคงรวยแน่เลย หลังจากเหตุการณ์ในวันนั้นชีวิตแม่ค้าไลฟ์สดของฉันก็เปลี่ยนไป มาจ้ะชุดต่อมานะคะใส่แล้วดูดีมีเสน่ห์เพราะมันเป็นสีชมพูพิงค์หรือว่าถ้าใครไม่ชอบก็เลื่อนผ่านไปเลยนะคะไม่ต้องดูค่ะ มาตัวต่อไปกันเลยค่ะตัวต่อไปนะคะจะเป็นเดรสสีน้ำตาลคือตัวนี้นี่เองใส่แล้วนะคะจะดูเป็นลูกคุณแล้วก็มีความเกาหลีเกาใจอยู่ด้วยนะคะ แหม มาถึงก็แซวกันเลยเนาะจะให้ไลฟ์แบบจืดชืดเหมือนเมื่อก่อนอะไม่เบื่อกันหรือไงจ๊ะมาอย่าไปเสียเวลากับคอมเมนต์พวกนี้เลยมาเลยค่ะตัวนี้นะคะขอคนที่ SM นะคะ SM เท่านั้นนะคะใส่แล้วดูสวยมีเสน่ห์ค่ะใคร F ไหมคะถ้าไม่รับก็ขออนุญาตผ่านนะคะ มาตัวต่อไปค่ะเป็นเดรสสีม่วงพาสเทลค่ะเรียบหรูดูดีมีสไตล์ค่ะใคร F รีบ F เลยนะคะด่วนๆเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเสื้อคนส่วนคนคอมเมนต์นะหมาใครที่เป็นพ่อเป็นแม่นะคะหัดล่ามโซ่ลูกหน่อยก็ดีเหมือนกันนะคะไม่ใช่มาเห่าหอนอยู่แถวนี้โอ๊ยพี่บางนาฝากบล็อกคอมเมนต์เมื่อกี้หน่อยสิแล้วถ้าใครมาคอมเมนต์แบบนี้อีกอะบล็อกออกไปให้หมด ตัวนี้ใครจะรับไหมคะ ถ้าเราก็ฝากแคปไว้หน่อยนะคะแล้วก็ DM มาไปตัวอื่นดีกว่าอารมณ์เสียค่ะมาเริ่มตัวต่อไป มาตัวต่อไปนะคะตัวนี้เป็นเดรสสีฟ้าค่ะเปิดหลังแบบเก๋ๆใส่แล้วดูรัดรูปดูหุ่นดีมากๆเลยค่ะใครรับก็ CF เลยนะคะ โหจ้า กลิ่นดอกลาเวนเดอร์เนี่ยลอยมาถึงตรงนี้เลยจ้าถ้าโลกสวยแบบเนี้ยกรุณาช่วยหาเสื้อสวยๆไปใส่สักตัวไหมคะจะได้เข้ากับหน้าคุณพี่ถ้าบอกว่าเมื่อก่อนชอบซื้อทำไมตอนนี้ไม่ซื้อล่ะคะมีเวลาเม้นแต่ไม่มีเวลาซื้อ มากลับมาเดินทุ่งนาของเราดีกว่าส่วนนี้นะคะเป็นเดรสสีฟ้าเปิดหลังนะคะใส่แล้วจะดูเซ็กซี่แล้วก็พอใส่เข้าไปปุ๊บมันจะเห็นเว้านะคะแล้วมันจะทำให้เราอะดูเซ็กซี่ดูสวยดูมีเสน่ห์มากๆเลยค่ะ วันนี้เจอแต่ลูกค้าประสาทน่าเบื่อ ไม่ซื้อแถมยังพิมพ์อะไรก็ไม่รู้น่ารำคาญ
เอาหน่านิวเยียใจเย็นๆก่อนสิ เสร็จสักที วันนี้กินอะไรกันดีอ่ะ
จะกินอะไรก็กินเถอะเขียดตอบคำถามแล้วเนี่ย
นิวเยียจะเสียงแข็งทำไมเนี่ยจบไลฟ์แล้วนะ เออแล้วบางคอมเมนต์ที่เขาติชมเราอ่ะก็อย่าไปว่าเขาเลยพี่ว่ามันดูไม่ดีอ่ะ
ก็มันไลฟ์ไปแล้วนี่พี่อารมณ์ก็ตามน้ำไปนั่นแหละบางคนก็วอนโดนด่าจริงๆนี่ ขอ cancel เสื้อสีดำหน่อย โอ้ยลูกค้าอย่าคอมเมนต์เล่นได้ไหมคะถ้าคอมเมนต์เล่นแบบนี้ไปเปิดเมนต์เล่นกับลูกที่บ้านไปมาเสียโอกาสคนอื่นเขา แหมอีผู้ที่ชอบใช้รูปอวตารนะพอทักไปหลังบ้านนะเงียบกริบ ชื่อจริงก็ยังปลอมไม่รู้ว่าเงินในบัญชีอะปลอมหรือเปล่า เอ้าแล้วทำไมไม่ฟังให้มันดีๆล่ะจะต้องให้พูดทำไมตั้ง 3-4 รอบ อีพวกที่มาคอมเมนต์น่ะมาบ่นอะไรในไลฟ์ฉันถ้าไม่ซื้อก็ออกไปไป สารแหน่จริงๆลูกค้าฉันมีตั้งเยอะตั้งแยะ อย่ามาปั่นหาพวกให้มันมากนะ ถ้าไล่ไม่ไปเดี๋ยวจบไลฟ์ฉันบล็อกเองบริการให้พิเศษเลยโอเคไหม เออออกกันไปให้หมดเลยนะวันนี้ไม่ขายแล้วคงของอ่ะแค่นี้แหละจบไลฟ์ ไม่อยากซื้อก็ไม่ต้องซื้อเว้ย คนรอซื้อตั้งเยอะแยะพวกปัญญาอ่อน
นิวเยีย หลังจากปิดไลฟ์ไปอ่ะ ยอดฟอลลดลงเยอะเลยนะ
ก็ช่างมันดิคนติดตามหาใหม่ก็ได้ปล่อยพวกมันไปเหอะ ขอบคุณอีผู้ที่เลือกติดตามนะ เพจนี้ต้องการแค่คนซื้อจริงเท่านั้น ไม่ซื้อแล้วปั่นเชิญป้ายหน้า
นิวเยียเกิดเรื่องแล้ว
อะไรแต่เช้าพี่บางนา
ดูยอดฟอร์ดิลดลงเยอะเลย
เป็นไปได้ไงอ่ะ จาก 4,000 เหลือ 300 กว่าเนี่ยนะ
แล้วจะทำยังไงเหรอทีนี้คนจะเข้ามาซื้อของเราอีกไหมเนี่ย
คืนนี้เข้ามาซื้อของกันนะคะ มีไลฟ์สดตอน 2 ทุ่มแม่ค้าอารมณ์ดี สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้หนูจะมาขายเสื้อผ้านะคะ อย่าเพิ่งไปไหนนะคะ ห้ามออกเลยนะคะ ดูหนูขายก่อนนะคะ แป๊บนึงนะคะ ขอบคุณนะคะที่อุดหนุนนิวเยียร์ วันนี้ ไม่ว่าใครจะด่าฉันยังไง ฉันจะไม่ตอบโต้นะคะ ตอนนี้ฉันยอมรับผิดแล้วนะคะ ทุกวันนี้ที่ฉันมีได้ก็เพราะพวกคุณ ฉันขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าให้โอกาสฉันได้ ฉันจะไม่กลับไปทำมันอีก ฉันจะไม่ด่าลูกค้าคนไหนอีกแล้ว ขอโทษด้วยนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาขายเสื้อผ้ากันนะคะ นี่ค่ะคุณลูกค้า เดรสตัวนี้นะคะเป็นสีชมพูน่ารักแบบหวานมากๆเลยค่ะ ตัวนี้ไม่มีใคร F ใช่ไหมคะ งั้นไปตัวใหม่เลยนะคะ นี่เลย อันนี้เป็นเดรสสีเทานะคะ เป็นลายลูกไม้ แขนยาวด้วยค่ะ มีสม็อกด้วยนะคะ หลังจากวันนั้น ฉันก็ยังคงต้องรับผลกรรมที่ฉันเคยทำลงไป ยังมีคนเกลียดฉันและเลิกติดตามฉันไปจำนวนหนึ่ง และยังมีคนคอยเข้ามาด่าในไลฟ์สดฉันอยู่ตลอด แต่ฉันก็ยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะฉันรู้ว่าที่ผ่านมา ฉันทำอะไรผิดพลาดลงไป ความก้าวร้าวที่ฉันสร้างขึ้นจนเป็นนิสัย มันทำให้ฉันต้องรับผลแห่งการกระทำของตัวเอง จากนี้ฉันจะเริ่มต้นใหม่ เป็นแม่ค้าที่ดี ไม่ด่าลูกค้าด้วยความคึกคะนอง เพราะฉันรู้แล้วว่า ดังได้ก็ดับได้เช่นกัน